อันนี้ผม modify จะใช้ระบาย เอ็ม ทู นะครับสำหรับ ระบายความเย็นของ เอ็ม ทู นะครับผมจะใช้ซิงค์ เป็นของนี่แหละ นะครับแล้วก็เชื่อมนะครับเชื่อมตะกั่วติดไปเลยนะให้มันติดกันเลย นะครับตะกั่วติดเข้าไปซิงค์ตัวบล็อกนะครับ น้ำยานะครับแล้วก็ตัวประสานตะกั่วนะครับ นะครับเดี๋ยวจะลองดู นะครับนี่อันนี้เป็นหน้าสัมผัสนะครับอันนี้จะติดเข้าไปที่ตัว เอ่อ เอ็ม ทู นะครับอันนี้ผมยิงตะกั่วประสานกับตัว ตัวทองแดงไปแล้วนะครับเพื่อนนี่นะครับ เดี๋ยวจะขัดตกแต่งนิดนึงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะดูว่าความอุณหภูมิจะช่วยช่วยได้ไหมนะครับ อันนี้ไม่มีพัดลมนะนะครับยังไม่ได้ modify พัดลม นะครับอันนี้ก็จะทำเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับก็ นะครับตัวนี้เป็นเห็นไหมครับ เป็นช่อง นะครับเป็นครีบเป็นฟริงนะครับแต่จะเรียกนะครับ นะครับก็นะครับเป็นบางๆนะครับซอยบางๆเพื่อระบายความร้อนเป็นช่องๆนะเห็นไหม ผ่านตัวท่อนะผ่านตัวท่อเนาะ นะครับบอกก่อนว่าท่อนี้ไม่มีไม่มีน้ำนะเพื่อนนะเป็นท่อที่เขา เป็นท่อกลวงๆนะครับที่ เขา เนี่ยนะเป็นท่อทองแดงนะครับท่อท่อทองแดงที่ข้างในนี่ผมตัดออกนะ ข้างในจะไม่มีน้ำยาอะไรทั้งสิ้นนะครับบางคนบอกเป็นน้ำยาไม่มีไม่มีมันไม่ไม่สามารถที่เป็นน้ำยาได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันซึมมันรั่วเนี่ยมันจะทำให้ตัวอ่า อ่า อุปกรณ์เนี่ยเสียหายได้ถ้ามันหยดลงไปนะฮะในส่วนนั้นนะอันนี้มุมมองผมนะนะครับผม นะครับ อุ้ย อุ้ย ครับ แข็งแรงนะนี่ครับ ติดแล้วร่วงก็ไม่หลุดไม่แตกครับเพราะอันนี้ผมติดซิลิโคนไอ้ติดยิงไอ้นี้ติดเลยนะยิงไอ้ตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ modify ใหม่ นะตัวนี้ นะครับ นะครับสำหรับการระบายความร้อนของ พัดลมการ์ดจอนะครับมันมีหลายราคามีหลายรุ่นนะครับ ก็ถ้าเป็นไปก็จะแพงครับ เพื่อนๆดูได้เลยนะครับน้องๆท่านไหนที่อยากจะรู้ว่าทำไม รู้บางบางท่านเข้าใจว่าเอ๊ะอันนี้มัน จี ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เหมือนกันแต่ทำไมราคาต่างกันหน้าตาทำไมไม่เหมือนกัน อ่า เมื่อวานลูกค้าเอา มาติดตั้งระบบน้ำเปิดนะเอ้ยระบบน้ำปิดนะครับตัวนี้ลูกค้าผมแนะนำลูกค้าไปซื้อ พอดีของผมมันหมดลูกค้าไปซื้อมานะครับ พันสองพันค่าส่งด้วยนะครับพันพันสองกว่า สองตอนสวยนะแต่ว่าความทนนี่อีกเรื่องหนึ่งผมไม่แน่ใจ ว่ากันไป นะครับของลูกค้าผมมองแล้วมันเป็น ตอนแรกผมมองแล้วเอ๊ะทำไมมัน ประกอบมา หมื่นเจ็ดพัน ทำไมได้การ์ดจอรุ่นไหนนะครับ ปรากฏว่าดูเป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ จี ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ แต่ว่า มองแล้วเล็กมาก ผมนึกว่า <laughs> ผมนึกว่า เจ็ดสามศูนย์ซะอีก <laughs> เอ่อ มองดีๆก็คือ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ แต่ว่าเป็นซิงค์ที่เป็นลักษณะของ ถ้าเป็นซิงค์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆมองได้เลยนะครับ ถ้าเป็นซิงค์ที่เป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะ นะครับ เป็น พัดลมมันจะระบายความร้อน คือระดับหนึ่งนะครับ หมายความว่ามันอาจจะเป็นการ์ดตัวที่ไม่จำเป็นต้อง ต้องใส่มา ดีมากอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวโลนั่นเองเพื่อนๆนะครับ ง่ายๆนะครับ ราคาจะถูกกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นเป็นลักษณะของซิงค์ที่เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ข้างในมีไปป์ซึ่งระบายความร้อนได้ดีกว่า นะครับ อะไรต่างๆแบบนี้มันก็จะแพงกว่านะง่ายๆนะครับ พัดลมมีหลายตัวนะครับ บางรุ่นรุ่นเดียวชื่อเดียวกันนะครับ แต่ใส่มาเวอร์เลยนะครับ แพงกว่าเขาดูสวยกว่านะครับนะครับ แน่นอนนะครับ โอกาสความทนทานมันก็มากกว่านะครับ นะ ความทนทานมันมากกว่า ระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ บางรุ่นเจอปัญหาเรื่องการระบายความร้อนนะครับ การ์ดจอเนาะ เพื่อนก็ดูรายละเอียดเอานะครับนะครับ นี่นะครับ อันนี้สำหรับตัวนี้ก็คือ นะครับ น้ำเปิดนะครับเพื่อนๆน้ำเปิด อันนี้ผมรับทำระบบน้ำเปิดนะครับ รับทำระบบน้ำเปิดรับ ปรับแก้นะครับ นะครับ ปรับเปลี่ยนทางน้ำนะครับ ก็สอบถามทักทายกันมาได้เลยนะครับ บางท่านที่ให้รื้อของเก่าออก แล้วก็ เอาบอร์ดใหม่ใส่ แล้วก็ต้องรื้อระบบน้ำใหม่ สองสาม รอบนะครับ โดยปกติแล้วผมจะคิด สองพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ค่าน้ำยาก็ ขวดหนึ่งสองร้อยบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วแต่ท่านจะใช้นะ หรือท่านจะซื้อมาเองนะครับ ก็ได้นะครับ ประหยัดราคาท่านก็สามารถที่จะซื้อมาเองได้เลยนะครับ ผมก็จะคิดตั้งแต่ ผมก็คิดแต่ค่าแรงอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะ นะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ นะครับ นะครับ ดูอีกที นะครับ นี่นะครับ วาล์วน้ำ แต่ตัวนี้เวลาเซตค่าแล้วก็ต่อเป็นบอร์ดเข้าไป อันนี้มันไม่มีบอร์ดนะเพื่อนๆนะ ผมทำเป็นตัวระบบให้ดูเฉยๆนะครับ แต่ผมออกแบบมาให้ดึงออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปใส่กับตัวบอร์ดท่านได้เลยนะครับ อันนี้ผมทำไปแล้ว ส่วนท่อนะสามารถดัดไปทางไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา อันนี้ผมดัดไว้ นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เราให้ดูนะครับ อันไหนจะมาก็ดัดใหม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ขายนะครับ ซื้อขายนะครับ ขายนะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ แล้วก็เคสนี้เหมาะมากนะครับสำหรับการระบายความร้อนเนื่องจากว่า ทรงมันได้นะครับ ทรงมันได้เป็นเคสมอดด้วย อยากบอกเลยว่า power supply ควรให้มันอยู่ แยกส่วนไปเลยนะครับ ส่วนล่างหรือส่วนบนนะครับ แนะนำนะครับ ส่วนล่างดีที่สุดนะผมว่านะการระบายความร้อนเพราะ power supply เนี่ยพอโหลดเนี่ยมันจะมีความร้อนตลอดเลยนะครับ อ่าบางรุ่นที่ออกแบบมาให้ติดไว้ข้างๆตัวบล็อก ซี พี ยู หรือตรงกับ ซี พี ยู ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น โอ้โหนะฮะวันนั้นผมติดตั้งลูกค้าผมจะย้ายลูกค้าผมจะเปลี่ยนลูกค้าบอกว่าเขาจะเอาแบบนี้นะครับ อ่าอะไรแบบนี้ผมก็ ใส่ให้แบบเดิมนะครับตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ผมก็จะแนะนำก่อนนะครับถ้าผมเจอที่มันมีปัญหานะครับอย่างเช่นว่าบางทีลูกค้าใส่ ไอ เก้า อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ เอ่อ power พันวัตต์ ก็โอเคอยู่นะครับแต่ลูกค้าเสียบตัว เอ่อพินของไฟเลี้ยง ซี พี ยู มาแค่แปดพินช่องเดียวนะครับซึ่งมันมีอีกเส้นหนึ่ง นะครับผมก็จะแนะนำว่าควรจะเสียบไปอีกเส้นหนึ่งผมก็จัดการเสียบให้นะครับ อะไรแบบนี้นะครับตัว ไอ เก้า ที่เป็น สิบสี่ เก้าร้อย เค นะครับ speed เปิดปุ๊บ speed auto เปิดมานี่ auto นะ หกกิกกว่านะครับโอ้โหนะครับเอาไม่อยู่นะครับถ้าไม่ใช่น้ำเปิดนี่เอาไม่อยู่เลยนะครับ นะครับน้ำปกติลูกค้าใช้ Next Kraken สามตอนนะ นะครับยังเอาไม่อยู่นะครับผมไปมีเด็กใน เพจ อะไรสักอย่างหนึ่งเขาบอกว่า มี คนโฆษณานะครับอ่าแล้วก็ เอาออกมาลงเอามาลงว่าชุดน้ำสองตอนนะครับลักษณะคล้ายๆแบบนี้สองตอนนะ แล้วก็เอาชุดเอา ซี พี ยู แบบสบายๆเลยสำหรับตัว ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค นะครับเป็นไปไม่ได้แล้วเพื่อนๆนะสองตอนเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแบรนด์ไหนก็เอาไม่อยู่นะเพื่อนนะครับบอกบอกอย่างนี้เลยเวลาทำงานจริงๆเอาไม่อยู่นะครับ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปปรับไฟเพิ่มนะครับ auto ก็เอาไม่อยู่นะครับเพื่อนๆนะครับเอาไม่อยู่นี่อุณหภูมินี่มีเก้าสิบร้อยแน่นอนนะสองตอนนะ ยากครับเพราะว่า แต่ถ้าเป็นตัวอื่นไม่แน่แต่ถ้าสิบสี่ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค นี่เอาไม่อยู่นะครับความร้อนสูง เพราะว่า ซี พี ยู เขาแรงนะครับก็คือคุณต้องหาชุดน้ำดีๆหน่อยนะครับอย่างน้อยสามตอนนะนะครับ ตัวดีๆก็มีเยอะแต่ก็ราคาแพงนะครับตัวนี้ทั้งชุดทั้งเคสนี้ผมขายแค่หมื่นกว่าบาทเองนะครับผม หมื่นห้าเองนะครับนะครับหมายถึงชุดน้ำกับเคสแล้วก็ power supply ด้วย นะครับหมื่นหกนะครับประมาณนั้นเองนะครับ บวก power supply ด้วยอันนี้การ์ดจอไม่รวมการ์ดจอคือใส่ให้ดูนะครับความยาวนะครับ ความยาวประมาณนี้คือยาวใส่ได้ทุกตัวเลยนะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะครับการ์ดจอแต่เคสตรงนี้ผมทำไว้เป็นเคสใส่ได้การ์ดจอทรงนี้นะครับอย่างเดียวเลย ซึ่งผมมองว่ามันโอเคแล้วเพราะว่าถ้าถ้าใส่แนวนี้ฝุ่นมันจะไม่ค่อยมีนะครับมันจะลงข้างล่างเลยนะครับ หรือโดนน้ำโดนอะไรมันก็จะหยดลงข้างล่างนะครับต้องบอกก่อนว่าน้ำยาเนี่ยมันมันเป็นฉนวนนะครับ นะครับมันเป็นฉนวนแปลว่า ถ้าซึมแล้วค้างนานๆน่ะถ้าเราไม่เป่าหรือทำให้แห้งนะครับบางทีมันไปโดนพวกอะไรนะ ฝุ่นพวกอะไรเนี่ยอยู่นานๆมันก็ไม่ดีกับตัวเครื่องนะครับนะครับ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทรงนี้มันจะ พวกอะไรความชื้นมันจะน้อยสำหรับการ์ดจอนะครับ อันนี้ผมจะ test นะ ผมจะ test อยู่แหละ ตัวนี้ นะครับ ผมจะมีเวลาทำเนี่ย ผมจะดูรายละเอียด แล้วก็ผมจะอาจจะครอบอ่า ส่วนไหนที่มันน่าจะโดนน้ำเป็นอะคริลิกใสให้อีกทีหนึ่งนะครับผมดูนะดูว่าแต่อันนี้มันไม่หยดไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะนี่ นี่นะครับ ไม่มีปัญหาเลยฮะน้อยมาก อันนี้ขนาดไม่ใส่ใส่บอร์ดนะ ถ้าใส่เมมบอร์ดปุ๊บมันจะแน่นเลยนะครับ มันจะแน่นนะครับ ตรงๆเราก็จะปรับได้อันไหนเอียงอันไหนเนี่ยฮะแต่ดูอันนี้มันมันจะต้องมาอันนี้นิดนึงใช่ไหม อันนี้พอดีมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเมมบอร์ดนะครับ ผม แค่วางไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็เอาอะไรรองนะครับเพื่อนๆนะ ชุดน้ำระบบเปิดนะครับ ให้ความสำคัญกับปั๊มนะ ปั๊มหม้อน้ำมันจะมีแบบอีกแบบหนึ่งคือถังพักเอาถังพักที่เป็น custom ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมแบนๆนะครับแบบ อันนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ ราคาก็จะสูงขึ้นนะเพื่อนนะครับ แต่ว่าการดูแลรักษาก็อาจจะ ยากขึ้นนะครับ แล้วก็การติดตั้งนะครับ ก็สวยไปอีกแบบคนละแบบนะครับ แล้วก็ดูเคสที่มันวางได้ ตัวนี้จริงๆวางได้นะ custom นะครับ แต่ว่าพอดีผมไม่ได้ใช้มันอาจจะแพงเกินที่จะขายนะครับ แต่ว่าลูกค้าจะใช้ก็บอกได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่มุมมองนะครับ อุปกรณ์ลูกค้าซื้อมาได้นะครับ อันนี้อันนี้ผมผมให้ดูเคสผมเฉยๆลูกค้าสามารถที่จะซื้อ หรือว่าดูแบบจาก YouTube มาก็ได้นะครับ ก็ซื้อมาแล้วผมติดตั้งให้ได้เลยนะครับ สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับทำได้หมดเลยนะชุดน้ำเปิดชุดน้ำปิดเนาะ มีบริการนะครับ ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะเพื่อนๆนะนะครับ เป็นร้านเดียวที่ทำระบบน้ำได้นะครับ แก้ระบบน้ำเปิดได้นะครับ ครบวงจรเลยเพื่อนๆนะครับ มาได้เลย สวัสดีครับ